ตอนอยู่บนรถเนี่ยคุยอะไรกับพ่อบ้างครับ
ก็เยอะค่ะ คุยทุกเรื่องเลย แต่บางทีก็ชอบบ่นเรื่องนู่นนี่นั่นให้พ่อฟังค่ะ บ่นหลายเรื่องเลย คุยกันตลอดทางเลยอะค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะเหมือนกันค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็คุยเรื่องที่โรงเรียนแล้วก็เรื่องเพื่อน
เรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างลูกที่โรงเรียนนะ
ก็ดี
และเพื่อนที่โรงเรียนล่ะ
ก็ดีหมดแหละ
ใช่ไหม
อืม ผมก็คุยเรื่องเรียนนะครับผมก็เรื่องอนาคตของผมนะพี่
ใกล้สอบแล้วนะ อ่านหนังสือบ้างหรือยัง
ผมก็ชอบแกล้งพ่อพี่ เล่นกันสนุกสนุกเงี้ยผม พ่อจะถามอะไรนักหนาครับ ถามทุกวันไม่เบื่อบ้างเหรอฮะ
ก็คุยได้ทุกเรื่องนะคะ และหนูก็ชอบพูดคุยเล่นกันด้วยค่ะ พ่อทำไมมารับช้าอย่างเงี้ย หนูชอบชวนคุณพ่อร้องเพลงกับเต้นในรถบ่อยๆค่ะ
ครั้งหนึ่ง เคยร้องไห้หนักมากเพราะทะเลาะกับแฟนคนแรก แต่ก็ได้พ่อนี่แหละค่ะคอยปลอบแล้วก็ให้กำลังใจ
แล้วแฟนล่ะ ยังคบอยู่หรือเปล่า
ก็มันเรื่องส่วนตัวของหนูปะ หนูจะคบใครก็เรื่องของหนูพ่อไม่ต้องยุ่งสักเรื่องอะ พ่อจะถามอะไรหนูนักหนาเนี่ยถามได้ทุกวี่ทุกวัน เป็นโมเมนต์ที่โอเคสุดๆเลยอะค่ะ
ก่อนลงจากรถเลยนะพี่ล่าสุดเลย ผมบอกพ่อว่า แล้วเรื่องเงินที่ผมขอไปตั้งนานแล้วพ่อ ได้ไหมเนี่ยครับ